พอเลยครับผม ทางลงเมื่อครับผม ละโงกเหลือง ดอกงามๆครับผม อืม เพิ่นมาถ่ายอยู่ทางเมื่อครับผม
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเช้าวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มื้อนี้
นี่
หมายพิกัดเราก็มาภูจองเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้
มาครับผม มาผู้จองครับผมวันนี้คืนผู้สูงคือเก่าครับผมพี่เขามากับ จะกระโดดครับผม ละโงกแดงครับผม
ทางทางมานะ
เอ้ย ดอกงามๆครับผม แดงดงครับผม แดงแสดดอกงามแกงแสบครับผม เอ้ย นี่ครับผม ตัวนี้กำลังปูรูครับพี่น้อง ขึ้นผู้คือเก่าครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอามือนี้ครับผม ผมว่านี่ก็บ่ได้ขึ้นมาครับผม รถเพก่อนเลยบ่ได้ขึ้นมาครับผมวันนี้ก็เลยดันขึ้นมาให้มันหอดครับผม ไปครับผมไปตามหลุนตามชมน้ำหลูน้ำร้านต่อครับผมสิพออีกหรือบ่ครับผม พอเลยครับผม ทางลงเมื่อครับผม ละโงกเหลือง ดอกงามๆครับผม อืม เพิ่นมาถ่ายอยู่ทางเมื่อครับผม
ดอกงามแฮงอะ
ดอก งามคักครับผม อืม งามหลาย ไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผมเพิ่งเขาสีชมพูครับพี่น้อง อุ้ยดอกครับผม งามคักครับผม เพิ่งเขาสีชมพู ดอกงามๆเลยครับผม ได้บ่มันมิ้นหมูบ่ บ่ได้ดอก นี่นี่ดอกนี้สิได้อยู่
อืมบ่ได้
ไปครับผม ไปหลุนไปชมกันต่อนะครับผม เพิ่งเขาสีชมพูอีกดอกครับผม งามๆเลยครับผมไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อ พอแล้วครับผมเพิ่งเขาสีชมพูครับผมผู้ ดอกใหญ่ดอกโตดอกบานครับผมดอกนี้ดอกงามคักครับผมไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผมพอแล้วครับผมแดงดง
อ๋อ ดอกงามคักจ้ะ
สีสันสดใสครับพี่น้อง
งามแฮง
สองดอกครับผมงามๆเลยไปครับผมไปหลุนไปชมกันต่อครับผมพอแล้วครับผม สีชมพูครับผมเพิ่งเขาสีชมพู ดอกเดียวคือเก่าครับผมไปไปหลุนไปชมกันต่อครับผม แดงขาลายอีกดอกครับผม
จ้ะ
ออกไม้ครับผมดอกงามๆเลยครับผมไปไปหลุมไปชมกันต่อครับพออีกแล้วครับผมแดงขาลายครับผม อืมออกไม้เลยเด้อพี่น้อง มึงครับผม
อืม สูงเพิ่น
ดอกงามๆเลยครับผม
ไม่
สูนบ่ได้เลย
ไม่
มาครับผมเดี๋ยวเก็บดอกหน่อยพี่ครับผม ดอกนี้เพิ่งกำลังออกไม้ครับพี่น้องนี่เบิ่งครับผมอยู่ใต้ใบไม้ กำลังออกไม้ครับผมแดงขาลาย มาครับผม นี่ครับผมอีกดอกครับพี่น้อง งามเลยครับผมแดงขาลายสีแดงใจบาย ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พออีกแล้วครับผมผึ่งเขาสีชมพูครับผม ดอกงามเลยครับผมสีชมพูอ่องตองครับผมไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมนะครับผมละโงกดง ดอกเดียวครับผมแต่ว่าสีสันบู๊ยงามคักครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมพอแล้วครับผมแดงขาลาย
นี่
ดอกงามๆเลยครับผมแดงขาลายไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
อืมดอกงามคักจ้ะ
พอแล้วครับผมดอกสีชมพูครับผม งามคักครับผม
เป็นเขาสีชมพูจ้ะ
ผึ่งเขาสีชมพูครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมพออีกแล้วครับผม แดงดงสีแสดๆดอกเดียวครับผม
โอ้ย งามคักจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่เป็นหมู่ครับอันนี้ครับผมนี่
อยู่นำกัน
เลือดขาลายครับผมมุ้ยดอกพี่น้องเลือดขาลายก็ได้ดอกงามคักครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมนะครับผม ดอกจูมอีกดอกครับผมบ่งามปานใดพี่ดอก เอาคือเก่าครับผม ตัวนี้สิเป็นดอกบานครับผม เอาไปป่นพี่ดอกเอาคือเก่าครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พอเลยครับผม ละโงกขาวครับผม
ดอกแรกแหกมันอ่ะ
ดอกแรกแหกมัน ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม แดงขาลายครับผม
พอแล้วจ้า
ออกไปครับพี่น้อง นี่ครับผมอีกดอกครับผม แดงขาลายอีกดอกครับผม
ข้างทางน่ะ
ออกข้างทางเลยครับผมแดงขาลาย ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
นี่ดิ
แดงกอครับผม พออีกแล้วครับผมแดงกอ
จ้า
ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง
ใช่ปะ
กอแดงแกงหวาน ดอกงามๆเลยครับผมสองดอก
อืม
ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมโอ้มแดงกอครับผม ดอกงามๆเลยครับ อืมนี่ครับผม แดงกอครับผม
ถือฝน
ดอกงามๆเลยพี่น้อง หมดกินแน่แล้วนะครับผม เออ ดอกนี้ครับผม แดงใจวาย
อืม
ดอกงามครับครับผม นี่
เป็นถือฝนฝนตกใส่
แดงกอครับผมเอ้ยดอกใหญ่ดอกโตครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมเบิ่งพี่น้อง เต็มตาเอเล่ครับผม เอ้ยเห็ดเห็ดดินครับผมเห็ดขาวดินครับผมเต็มตาเลยตานี่ ตานี่บ่เต็มปานใดครับผม วันนี้บ่าวโซนก็ขอฝากส่องบ่าวโซน Channel เนาะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจบ่าวโซนในคลิปต่อไปวันนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอแล้วครับผมแดงดง ดอกมินิครับผม ใส่มินิ นี่อีกดอกครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
แม่นบ่บ่แม่นเด้อ
ปาดเบิ้ง แม่นบ่น้อ บ่แม่นพี่น้อง พอแล้วครับผมอีกดอกครับพี่น้อง
ผึ้งแดงจ้ะ
แดงขาลายอีกดอกครับผมไปลุ้นไปชมครับผม พอแล้วครับผม ขาวดงครับผม ดอกงามๆเลยครับพอใหญ่ไม่ใหญ่จุ่มเดียวครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม
ดอกเดียว เอาอีกแล้วจ้า เห็ดละโงกสมตัวนี้ สีสมแบบงามจ้ะ
ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม อ้าว
พอแล้วจ้า ละโงกขาว
ขาวดง ดอกงามๆ
สองดอกจ้ะ
อีกครับผม
สองดอก
งามๆเลยครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม แดงกอครับผม ดอกงามๆเลย
อืม
ดอกงามดอกแข็งครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พอเลยครับผม แดงขาลายครับผมอีกดอก ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันครับผม พอเลยครับผม ถึงเขาครับผม
ป๊าดผึ้งเขาหน่อย
ถึงเขาหน่อยแต่ว่าดอกงามครับผมไปไปลุ้นไปชมครับผม
ดอกงามครับผม
พอแล้วครับผม แดงอีกดอกครับผมแดงขาลาย ดอกงามๆครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผม แดงขาลาย อีกดอกครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม พอแล้วครับผมดอกงามๆเลยครับผมอุ้
อ๋อ
ย งามครับครับผมแดงขาลายดอกนี้ไปครับผมไปลุ้นไปชมอีกครับผม พอแล้วครับผมกำลังแตกปอกพี่ดอก
อืม
ดอกเดียวคือเก่าครับผม
ดอกงามค่ะ
ไปครับผมไปลุ้นไปชมครับพออีกแล้วครับผม
อ๋อ
อยู่ฝั่งห้องพี่ดอก มันออกฝั่งห้องครับผม เอาอยากแน่มันหักใหม่ร้ายครับผม
อืม อืม
โอ้ ซ้ำเจียวขึ้นได้ครับผม ละโงกเหลือง นี่ครับผมดอกงามๆเลยพี่ดอก ละโงกเหลืองครับผม ดอกงามคักครับผม อุ้ยสีสันงามหลายครับผม นี่ครับผม อีกดอกครับผม งามคักครับผมบ่ทันเบิดพี่น้องมาทั้งพี่ ตามบาโซนมาทั้งพี่ครับผม นี่ ออกไก่มูครับผมดอกนี่ ออกไก่มูแน่อยู่ครับผม เอ้ย ดอกงามแฮงครับผม ละโงกเหลืองครับผม ไปครับผมไปหลุมไปชมกระโตครับผม ผลงานเท่ามือนี้ครับผมเต็มตาเอเล่ครับผม มีเห็ดผึ่งเข่าสีชมพูครับผมเห็ดละโงกครับผมเห็ดอัน แดงขาลายครับผม หลากหลายเห็ดครับผมมื้อนี้ มื้อนี้บาโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บาโซนในคลิปต่อไปมื้อนี้บาโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ